สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักค่ำคืนฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะ สวัสดีวันนี้ทำไมฝนตกหนักจังเลยนะ ป่านนี้คุณผู้ฟังก็คงจะแบบว่า นอนจุ้มปุ๊กในโพรงผ้าห่มหรือว่ากำลังทำงานอยู่บางคนอยู่ต่างประเทศก็ตั้งหน้าตั้งตารอเอ๊ะ เมื่อไหร่นางฟ้าจะโพสต์คลิปนะ รอฟังอยู่นะ รอฟังอยู่นะ มาค่ะ มาค่ะ พลังงานวันนี้นะคะกับ topic จอดำฟินๆในค่ำคืนฝนตกนะคะ ใครกำลังเสียใจ อยากขอโทษ อยากง้อคุณมากเหลือเกินตอนนี้นะ เอาแบบนี้เลย ใครกำลังเสียใจอยากขอโทษ อยากง้อคุณมากเหลือเกินตอนนี้ เอ๊ะ แล้วเขาไปสะกิดต่อมโมโหสะกิดต่อมอะไรคุณนะ เขาถึงต้องอยากขอโทษ อยากง้อ แล้วก็เสียใจมากๆนะคะ พลังงานของ The Empress นะคะ พลังงานของ Chariot นะคะ พลังงานของ The Moon นะคะ เป็นพลังงานแบบตัวแม่มาเลยอะตัวแม่จะแคร์เพื่อ Chariot นะคะ ราศีกรกฎ The Moon ราศีมีนนะคะ แล้วมีพลังงานของ The Empress ราศีพิจิก พลังงานธาตุน้ำมารัวๆตรงกับแบบว่า step ของค่ำคืนนี้ที่ฝนตก เขาเสียใจเพราะอะไร เพราะว่า ความห่างไกลทำให้เขาดูแลคุณไม่ได้ หรืออาจจะเป็นด้วยการที่มีแบบว่า passion นะคะ มีความต่างเรื่องอายุ เรื่องฐานะการงานการเงินก็แล้วแต่ ตอนนี้สิ่งที่เขามองคือ ใครบางคนทำให้เขารู้สึกว่าไกลเกินเอื้อม ไกลเกินไป ไกลเกินฝันนะคะ 371 นี้นะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าบางทีนะเขาอะรู้สึกเสียใจมากๆเลยที่แบบว่าได้มารักคนอย่างคุณแต่ให้อะไรคุณไม่ได้เลย บางทีเขาก็รู้สึกท้ออยากปล่อยมืออยากปล่อยคุณไปเจอสิ่งที่ดี ไปเจอคนที่ดีกว่าเขา แต่ทุกๆครั้งที่เขาจะ move on จะปล่อยเขารู้สึกว่าไม่เอาดิหวงอะหวงหึงหวงรักแคร์ถ้าหากว่าปล่อยคนอย่างคุณไปแล้วคนอื่นไปได้ เข้าใกล้คุณหรือว่ามีความสุขกับสิ่งที่คุณทำให้เหมือนที่เคยทำกับเขาอะบุคคลเหล่านั้นจะโชคดีขนาดไหน คิดแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่โอเคเลยนะ ขอกักความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปได้ไหม อยู่เป็นทาสรัก อยู่เป็นคนรับใช้หัวใจจิตวิญญาณของเธออยู่ตรงเนี้ย ใครบางคนก็อาจจะเป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ อาจจะด้วยระยะทางที่มันจะต้องแบบว่าต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามฟ้าถ้าหากว่าเขาเป็นชาวต่างชาตินะ เขาอะรู้สึกว่าโอ๊ยผู้หญิงอย่างคุณเนี่ย baby number one อย่างคุณเนี่ย ใครได้เข้าใกล้ใครได้แบบว่าเข้าถึงก็คงซาบซึ้งชื่นอุรานะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากปล่อยคุณเลย เขาทำใจไม่ได้ เขาเจ็บปวด เขาเสียใจ สิ่งไหนที่คุณมองตัดสินเขา คุณอาจจะมองว่าเขาเจ้าชู้ไกลด้วยนะ แล้วอาจจะมีความแบบทะเล่นทะเล่นทะลึ่งทะเลนอะไรอย่างเงี้ย แบบกระลอกกระติดกับคนนั้นคนนี้ดูเหมือนแบบไม่น่าไว้ใจ แต่ได้โปรดเถอะนะ เขาอยากจะบอกว่าโอ้โห คุณขนาดเนี้ย แล้วเขาจะไปมองไปส่องไปเปิดใจให้ใครได้ล่ะ ฉันรักเธอนะ The Empress เธอคือเจ้าของหัวใจ คุณอาจจะเกิดราศีพิจิกนะคะ อาจจะเกิดวันศุกร์ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสได้นะคะ พลังงานของคุณคือเป็น The Empress อะ The Best Number One อะ แล้วคนอย่างเขาถ้าเป็นแค่คนทางไกลเป็นลูกกระจอก เขาอาจจะมีอายุต่างจากคุณนะคะ ฐานะมันอาจจะแบบต่อให้ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าเรื่องฐานะเกี่ยวกับการเงินธุรกิจเขาก็อาจจะแบบว่าเหลื่อมล้ำกับคุณนิดนึง เขามองว่าโอ้โห ทำไมเนาะจักรวาลเนี่ยเหวี่ยงเขาในวันที่เขายังไม่พร้อมเลย เรื่องการดูแล support offer คุณ สิ่งที่เขาอยากพูดตอนนี้นะ เขาเสียใจ เขาให้อะไรคุณไม่ได้ นอกจากความรัก ความรู้สึก ความแคร์ ความหวง ความห่วงเขาอะยอมเป็นไม้กันหมา ยอมเป็นหมาห่วงก้าง ไม่ว่าคุณจะมองยังไง ทำไมไม่ปล่อยเขาสักที ทำไมไม่ออกไปจากชีวิตคุณสักที หรือว่าบางทีนะคะ คุณอาจจะมองว่า เอ๊ะ คนคนนี้อยู่ในชีวิตเราก็มีแต่เรื่องแบบว่า toxic อะ แต่ทำไมเขายังอยู่ล่ะนางฟ้า เราไล่เขาออกจากชีวิตหลายรอบแล้วนะ เราอะให้เขาบอกเลิกเขาจบความสัมพันธ์กับเขาไปหลายรอบ แต่เขาก็ยังหน้ามึน โทรมาง้อขอโอกาส ร้องไห้กระซิกกระซิกอะไรเงี้ยว่าแบบขาดเราไม่ได้ค่ะ เขารักคุณมากจริงๆ เขาขาดคุณไม่ได้ เขาเจ็บปวด เขาอยากง้อ อยากขอโทษ อยากให้คุณเปิดใจ อย่าไปไหนเลย วันนี้เขาอาจจะตื้อจะยื้อคุณ ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาจะยอมอยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่า แต่ทุกๆครั้งที่คุณทำท่าเฉยชาไม่ตอบข้อความ 2 วันตอบข้อความที หรือบางทีก็โทรหาคุณรัวๆแล้วคุณไม่รับสาย มันเจ็บปวด มันปวดจี๊ด มันเจ็บแปรบ เจ็บแปรบขึ้นมาทันที อกหักใช่ไหมแบบนี้ เขาอยากบอกว่านะตอนนี้ทุกๆครั้งที่คุณหันหลังให้ไม่สนใจไม่รับสาย เขาเจ็บปวด เขารู้สึกเหมือนคนอกหัก เหมือนคนโดนผลักลงไปในทะเลเลยนะพลังงานของ The Moon นะ เขาส่องเขามองคุณในโซเชียลนะ นั่งมองรูปคุณดูสิ่งดีๆ นึกถึงเรื่องราวดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน แล้วเขารู้สึกสุขใจมากๆเลย คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณเนี่ย อยู่เหนือเขา เห็นเขาเป็นลูกไก่ในกำมือ จะบีบก็ตาย จะคายก็รอดก็เอาสิ เอาสิ เขาอยากบอกว่าบีบเลย พี่อยากจะตายคาอกคามือน้องเนี่ย ขอเป็นน้องอะพี่ยอมได้เสมอนะคะ คือแบบเขาแสนรัก แสนหวง แสนห่วง แสนแคร์ แต่คุณนั้นก็พร้อมที่จะผลักไสไล่ส่งเขาออกจากชีวิตเสมอ Chariot สงสารเถอะ สงสารคนทางไกล สงสารคนคนนี้เธอได้โปรดเถอะ อย่าไล่เขาเลยนะ จะให้เขาไปรักใครได้อะ ต่อให้วันหนึ่งเขามีฐานะการงานการเงินร่ำรวย เขาก็ไม่อยากจะอยู่กับใคร ไม่อยากจะคบกับใครหรอก อยากมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นแหละ บางครั้งนะคะ เขานอนกอดหมอนข้าง นอนกอดตัวเองเนี่ยน้ำตาไหล คิดถึงสิ่งที่มันวนเวียน คิดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตวันนั้น เขาอาจจะเคยกอดคุณหอมคุณจุ๊บคุณใดๆก็แล้วแต่ วันนี้ไม่มีคุณอยู่ตรงนี้ด้วยระยะทางความห่างเหินหรือว่าความเงียบของคุณเนี่ย มันทำให้เขาเศร้าแท้ เศร้าแท้ เศร้าเด้อ เศร้าหลายนะคะ <laughs> เขายังบอกว่า จะขยี้ไปถึงไหนเนี่ยนางฟ้าเจ็บจะแย่อยู่แล้วทุกวันเนี้ยปวดใจจะแย่อยู่แล้วไม่อยากจะฟังช่องไพ่เลยอะไรมันจะตรงขนาดนั้น เขายังบอกว่าเขาปวดหัวใจเจ็บหัวใจในวันที่ไม่มีคุณเขาอยากให้คุณกลับมาง้อขอโอกาสคุณแล้วก็อยากให้คุณเปิดใจรอแบบมีอนาคตมี passion กับเขาเขาไม่อยากให้คุณคบใครไปอยู่กับใคร เขาไม่อยากให้คุณทำตัวสวยน่ารักเซ็กซี่เช็คเรตติ้งไปวันๆเขาไม่อยากให้คุณเนี่ยอ๋อส่งแสงเปล่งแสงออร่าให้ใครได้รู้ว่าคุณนั้นงดงามขนาดไหนนะคะโอ้โห คุณผู้ฟังขาคนคนนี้หวงคุณมากเหลือเกินนะคะราศีมีนราศีกรกฎราศีพิจิกเนี่ยนะคะเขายังบอกว่า ฉันคิดถึงเธอทุกวันฉันแบบโหยหาเธอทุกวันอยากขอโทษเธอทุกวันถ้าวันนั้นเธอเห็นว่าฉันคุยกับใครหรือว่าฉันน่ะเช็คเรตติ้งมีสาวๆหนุ่มๆมารุมเม้นรุมไลค์อะไรฉันนะ ใจของฉันนะเฝ้าหวังว่าเธอจะกลับมา สิ่งที่เขาอยากได้นะคะคือเป็นคุณมากกว่าที่ไปคอมเมนต์ไปแซวไปไลค์ไปกดหัวใจรัวๆหรือไปส่องสตอรี่ใดๆก็แล้วแต่ แต่ไม่มีเลยไม่มีคุณอยู่ตรงนั้นเลยคุณหายไปไหนอะคุณไปไหนกับใครอะโอ๊ยคิดแล้วก็เจ็บเด้อเจ็บเด้อนะคะพลังงานคนคนนี้โหยหวนมากเอาแบบว่านะใครกำลังเสียใจเจ็บปวดอยากง้ออยากขอโทษอยากขอโอกาสคุณเขาอาจจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องเป็นนักธุรกิจหรือคนที่แบบว่าทำงานโปรไฟล์ดีเป็นคนทางไกลแต่ไม่ว่าเขาจะโปรไฟล์ดียังไงเมื่อเทียบกับคุณอะความเป็น The Empress ของคุณอะเขาก็ดูแย่ดู drop ดูตัวเล็กตัวน้อยคุณอาจจะเป็นคนสวยน่ารักหน้าเด็กนะคะหน้าเด็กกว่าอายุต่อให้คุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาแต่ว่ารุ่นน้องคนนี้นะเจ็บ เจ็บมากๆเลยค่ะ ตรอมใจที่สุดเลยค่ะ ที่คุณเหมือนแบบว่าจะดันเขาออกจากชีวิต ดันเขาออกจากความรู้สึก เขาอยากบอกว่ายิ่งผลักไสไล่ส่งฉันไป จิตวิญญาณของฉันก็ยิ่งจะเกาะเธอสิงเธอขี่อยู่บนบ่าเธอแน่นๆเลย ฉันจะทำตัวเป็นชัตเตอร์เกาะติดวิญญาณไม่ให้เธอพากกับฉันไปไหนโอ๊ยน่ากลัวจังเลยค่ะ <laughs> คนคนนี้เขาไม่ปล่อยคุณจริงจังมากเลยนะคะ คุณผู้ฟังค่ะ เขาอยากบอกว่า พลังงานของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้ ตื่นรู้แล้วก็รู้แล้วว่ารักแท้มันมีอยู่จริง รักดีๆมันมีอยู่จริง รักที่แบบว่าอยากจะครอบครอง อยากจะแบบมีการโต้ตอบด้วยแรงพิศวาสเนี่ยมันมีอยู่จริงนะ ถ้าหากว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ทางไกลอ่ะ มีคนมาจีบเขาเยอะแยะเลยนะ เชื่อไหมล่ะ เขาไม่เปิดใจคุยกับใครเลย สาวๆหนุ่มๆในหมู่บ้านคนรอบข้าง แม้กระทั่งลูกป้าข้างบ้านเนี่ยยังมาส่องเขาเลย เขาไม่อยากจะคุยไม่อยากจะเสวนาสุงสิงเลย วันๆเขาส่องแต่โปรไฟล์คุณส่องแต่แพลตฟอร์มโซเชียลคุณว่าคุณจะ on เมื่อไหร่ คุณจะตอบเขาเมื่อไหร่ ดูโทรศัพท์แล้วดูโทรศัพท์อีกเมื่อไหร่คุณจะโทรมา โอ้ยคุณก็ไม่ติดต่อมาสักที ทำไมคุณถึงได้หยิ่งขนาดนี้นะ อะไรที่ทำให้คุณมั่นใจว่าเขาจะไม่ยอมแบบตื้อง้อคุณขนาดนี้นะ เขาแค่คิดเขาก็ปวดจี๊ดปวดจี๊ดในตรงกลางทรวงอกของเขาแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของใครที่เจ็บปวดทรมานอยากง้ออยากขอโอกาสคุณเหลือเกิน You are the best in my heart เธอคือคนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเจอ เธอเหมือนเพชรแท้ที่ฉันน่ะ เก็บได้ และฉันก็จะแบบไม่สนหรอกว่ามันเป็นของใครมาก่อน ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมชีวิตใดๆมา ผ่านการเลิกลาหย่าร้างหรือว่ามีความรักมีใครมากี่คนก็ไม่สนหรอกตอนนี้เขารู้ว่าขอแค่เขาได้ไหมที่เป็นที่หนึ่งในหัวใจคุณขอให้เขาได้กลับมาเขาขอโทษนะคุณให้โอกาสเขายกโทษให้เขาได้ไหมนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะที่ทำให้เขารู้สึกแย่รู้สึกผิดอ่ะเขาน้อมรับผิดทุกอย่างเลยนะถ้าเขาพูดจาไม่น่ารักกับคุณน่ะยกโทษให้เขานะต่อไปเขาจะไม่แซวคุณอีกแล้วที่เขาแซวคุณก็เพราะว่ารักหลอกจึงหยอกเล่นนะคะเขาอยากบอกว่าก็รักหลอกถึงหยอกเล่นนะเธอจ๋านะคะ นี่คือพลังงานน่ารักของวันนี้ใครเจ็บปวดเสียใจอยากง้ออยากขอโอกาสคุณมากถ้าหากว่าคุณมองว่าเขาว่า มีสามารถที่จะไปเปิดใจคบใครก็ได้ถ้าเขาเป็นรุ่นน้องคุณนะจะเอาใครก็ได้นี่อีหนงอีหนูเด็กมหาลัยอ้อๆอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากบอกว่าเขาไม่สนใจอ่ะคุณอ้อกว่าเยอะคุณดูน่ารักคุณดูเด็กกว่าเยอะเลยเขาหลงคุณมากเลยเขาคลั่งรักคุณมากเลยเขาชอบคุณมากอยากจะทุ่มเทปรนเปรสวาทปรนเปรไฟที่มันเร่าร้อนมันสุมอยู่ในใจเขายัดเยียดให้คุณแค่คนเดียวนะคะนี่คือพลังงานของ ใครเจ็บปวดเสียใจอยากง้ออยากยื้ออยากตื้ออยากรั้งเพราะว่าขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพนะคะ เจ็บปวดทุกครั้งที่คุณไม่แยแสไม่หันมามอง <coughs> ไม่โทรกลับไม่ทักหา ไม่รับรู้ไม่รับอะไร เขาได้แต่ส่องมองคุณอยู่ตรงนี้ โทรศัพท์เขาเนี่ยอ๋อเครื่องร้อนแล้วเนี่ยเพราะว่าเปิดแบบว่ารอคุณตลอดเวลาเลยนะคะ เขาเนี่ยทำตัวเหมือน 7-Eleven on 24 ชั่วโมงให้คุณแบบว่า standby รอคุณเลยนะ แต่คุณก็ไม่สนใจเขาเลย ทำไมคุณถึงได้ใจร้าย ใจดำ เหมือนฆาตกรที่แบบว่าฆ่าเขาทั้งเป็นได้ขนาดนี้นะคะ นี่คือพลังงานของใครที่อยากง้อ <coughs> ขอโทษ ขอโอกาสคุณมากๆเลยในท่ามกลางฝนตกชุ่มฉ่ำวันนี้นะคะ ก็พลังงานของคนเกิดปีมะโรงนะคะ ปีขาล ปีวัว ปีงู ปีมะเส็งนะคะ ปีหมู ปีหนูนะคะ ปีกระต่ายนะคะ ปีลิงได้ เขารักคุณ เขาแคร์คุณ เขาอยากอยู่กับคุณ อยากให้คุณเปิดรับสิ่งดีๆ ที่เขาอยากจะ take action กลับมาง้อคุณ เขาอยากให้คุณรู้ว่าน้ำตาของลูกผู้ชาย น้ำตาของเขาเนี่ย น้ำตาของลูกผู้หญิงผู้ชายคนนี้ที่มันไหลออกมาเวลาคิดถึงคุณนั่นมันก็ออกมาจากความรู้สึกจริงๆของเขา เขาไม่อยากกอดหมอนข้างแล้ว เบื่อหมอนข้างแล้ว เขาอยากกอดคุณตัวเป็นๆมากกว่า เพราะฉะนั้นได้โปรดปลดบล็อกหรือว่าติดต่อกลับมาหรือรับสายเขาหรือว่าฟังเสียงหัวใจเขาหน่อยนะ เขาอยากให้คุณมาฟังใกล้ๆว่าความรักที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันล้นปรี่มันปริ่มมากมายขนาดไหนนะคะ เกิดมาก็ไม่เคยรักใครขนาดนี้เท่าคุณเกิดมาไม่เคยมี passion ไม่เคยอยากอยู่ใกล้อยากดูแลอยากทำทุกสิ่งอย่างให้ใครขนาดนี้มอบใจมอบจิตวิญญาณให้ใครขนาดนี้ก็แค่คุณคนเดียวนั่นแหละค่ะนะคะ ตัว Q ตัว B ตัว A ตัว T ตัว J นะคะ ตัว M ตัว Y นะคะ ตัว H R นะคะ W Z Q นะคะ ในชื่อนามสกุลคุณกับเขาอาจจะงอนกันมานะคะ เลข 11 ถึงเลข 3 3 วันถึง 11 วัน หรือว่ามีพลังงานของ 3 71 นะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่า ดีกันนะ ง้อแล้วนะ ไม่งอนนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณ เพราะว่ามิเช่นนั้นเขาจะ control ความรู้สึกตัวเองไม่ได้ เจ็บปวดหัวร้อนหงุดหงิดว้าวุ่นอยู่แบบนี้แบบนี้นะคะ โอเค happy ฝันดี bye bye ค่ะ